สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปกี่วันนะ
รีวิวก่อน
เบื่อ
มาอีกแล้วไม่เบื่อครับเบื่อไม่ได้ห้ามเบื่อ
ไหม ไม่เบื่อ <laughs> วิชาชีพ
เรา เป็นวิชาชีพ
เราต้องซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ
เราต้องไม่เบื่อ
พูดเล่นเมื่อกี้พูดเล่น
อ่ะ
เราไม่ได้เบื่อไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะฮะวันนี้มารีวิวหูฟัง
รีวิวอีกแล้วครับ ออกกำลังกายอีกแล้ว
อีกแล้วนะ
ช่วงนี้ออกเยอะเพราะว่าคนนิยมออกกำลังกายกันไง
<laughs> ผมนี่อ้วนเอาอ้วนเอาออกกำลังกายยังไงวะเนี่ย
ก็กินเยอะพี่ออกกำลังกายต้องออกเยอะกว่าที่กินไป
ใช่ อ๋อ ไม่นะเขาบอกว่าออกกำลังกายอ่ะคืออาหารเนี่ย70ออกกำลังกายแค่30
อ๋อแสดงว่าพี่ต้องอด
ต้องกิน70ไง
ต้องกินให้น้อยลงหน่อยนะ
ออกกำลังกายแค่30เฮ้ยเขาบอกก็ต้องกินให้เยอะขึ้นดิ
อ๋อเหรอ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่แต่เขาหมายถึงว่าการลดความอ้วนเนี่ย 70% มันอยู่ที่การควบคุมอาหาร
ก็คือต้องเลือกอาหารในการกินนิดนึง
กินคลีนคลีน
คลีนจริงๆไม่ต้องคลีนก็ได้เอาจริงนะคือกินธรรมดา
ก็กินพวกซันไล เป็ดโปขวดม่วง
อย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะผอมเลยอะนะ
กินคลีน
เวลากินอะต้องเลือกฉลาดกินสมมติ บางครั้งเราก็อยากกินอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าไงมันไม่คลีนอะอย่างข้าวขาหมูอย่างเงี้ย
โอ้โหของโปรดเลยฮะ
ทำยังไง ก็วิธีการก็ง่ายๆนะก็แยกเนื้อกับหนังออกจากกันซะ
อ๋อ
คัดเนื้อทิ้งกินมาแต่หนังนะฮะ
โคตรคลีนเลยครับพี่
แล้วไปวิ่ง
พอรีวิวอะจบเลย
วันนี้มารีวิวหูฟังนะครับจะ spoil แล้ว
JBL
JBL ตัวล่าสุดเลยใช่ไหม
Reflect Mini
Reflect เฮ้ย Reflect เรามีอยู่แล้วสิ
มีอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้เขาจะมี Reflect ใช่ไหมฮะ
มี Reflect ธรรมดา
แล้วก็ Reflect BT ก็คือบลูทูธ
BT บลูทูธอันนี้ก็คือ
มาใหม่
มี Reflect mini มีบลูทูธไหม
มินิ ไม่มีสิ
ไม่มีอ๋อก็จะเป็น Reflect mini ธรรมดาเป็น รุ่นมีสาย
Reflect Mini ใช่
นะฮะเพิ่งมา
ตัวเล็กกว่า
เล็กกว่าใช่
มา ลองดูเลยดีกว่า
ครับ
มานี่เปิดมากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วเราก็แกะมันออกมานี่เขาจะมีแบบนี้ก็คือแบบนี้คือใส่แล้วล็อกหูไง
ครับ ฟิต
อะ
ฟิต
ฟิต
เขาเรียกว่า fit ear
ใส่แล้ว fit ear แล้วก็เป็นจุกธรรมดา
ถูก ก็เป็นซิลิโคนธรรมดา
ซิลิโคนธรรมดา
ครับ
ซึ่งมันติดมาที่ตัวด้วย
ครับ ถ้าไม่ติดมาก็คือฟังไม่ได้นะครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่ ให้มาด้วยไงนี่
นะ ก็จะมีชุดแต่ก็ไม่มีสาย
ชวบ
ก็สรุปในชุดนั้นก็จะมีจุกมาให้
จุกให้แบบครบๆเลยครบความต้องการเลย
นะฮะ ก็จะมีจุกทั้งหมด4คู่4คู่รวมกับที่เขาติดมาด้วยนะฮะ4คู่แล้วก็จะมีตัวหูฟัง
ถูกต้องครับคือถ้าเป็น
แค่นี้เหรอ
Reflect รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะให้มาแต่จุกแบบฟิตนะฮะคือมีตัวล็อกหูไว้จะไม่มีจุกธรรมดามาให้แต่สำหรับเจ้ามินิเนี่ยมีจุกธรรมดามาให้ด้วย
ไม่มีแล้วใช่ไหม หมดละ ครับ ครับ ครับ
ซึ่งจากที่ดูแล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่ามินิ
ครับ
เพราะมันเล็กกว่าเดิมมากพอสมควรเลย
อืม
นี่จิ๋วปุ๊บเลยแล้วสายก็ดูดีแข็งแรงสายนี่เหมือนรุ่นพี่เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้
ครับ อ่ะฮะ
รุ่นพี่เขาคือแบบว่าเป็นแบบออก
ก็คือสะท้อนแสง
สะท้อนแสงแล้วก็ดูแข็งแรง
เขาจะทาสีสะท้อนแสงไว้
แข็งแรงทนทานแต่ว่าตัวนี้จะถอดสายไม่ได้นะครับ
ครับก็ ครับ
คือตัวรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาสามารถถอดได้ให้มันสั้นลงเพื่อแบบใส่กับ
อืม อืม
armband อะไรแบบนี้แต่อันนี้ถอดไม่ได้
อ๋อ ถอดไม่ได้
เป็นสายยาวเลย
คือเขาเป็นรุ่นมินิแหละแต่เขาก็อาจจะต้องจำเป็นจะต้องตัดฟังก์ชันบางอย่างออกไป
ใช่ครับแล้วก็มีแจ็ค
แจ็
เป็นเกือบ L อ่ะ
คผู้ฆ่ายักษ์ หรือแจ็คแฟนฉันหรือแจ็คแฟนมัน
แจ็คหูฟังเนี่ยแหละ
อ๋อแจ็คหูฟังผมเรียกอะแดปเตอร์นะ
ครับพี่ อะแดปเตอร์ก็ได้อะแดปเตอร์ก็ได้
อะแดปเตอร์ขนาด 3.5
นี่แล้วก็นี่ที่สำคัญ
ครับ
มีไมโครโฟน
ไมโครโฟนอันนี้ต้องมีอยู่แล้วสิเพราะว่าหูฟังโดยปกติสมัยเนี้ยเขาคือคนเราตั้งแต่คนเราส่วนใหญ่นะผมใช้คำว่าส่วนใหญ่ฟังจากสมาร์ทโฟน
ฟังโทรศัพท์ ใช่ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น universal แหละเพราะว่ามันเป็นปุ่มเดียวคือใช้ได้หมดครับจะ
ครับ
Android จะ
อืม
ใช้ได้หมดนะครับ
ครับคือมันดียังไงเอาไว้สำหรับใช้ได้2ระบบ
ก็ได้หมดเลยแต่แค่ไม่มี volume แค่นั้นเองครับแต่ว่าไมค์ใช้ได้แล้วสามารถกดหยุดเล่นเพลงหรือเปลี่ยนเพลงก็ได้
ถูก ถูก
แล้วก็มาดูตัว body กันนะฮะนี่ผมถอดจุกให้ดู
ครับ คุณดูตัว body แต่คุณเปิดให้ดูจุกอ่ะ
นี่ไงนะ body มันเล็ก
อ๋อมันมีสัดส่วนในการโค้งนะนี่ดูท่อ
มันเล็กแล้วมันท่อนำเสียงเนี่ยมันโค้งรับเข้ากับสรีระหูเราเพราะหูเรามันไม่ได้ตรงๆไม่ใช่
มันโค้ง คือจริงผลิตมาผิดหรือเปล่า ผลิตมาผิด
หูของเรามันไม่ตรงพี่แล้วมันก็ไม่ได้กลมด้วยนะมันรีแล้วมัน
อ๋อเราไม่ต้อง มันไม่ได้ผลิตมาผิดใช่ไหม
จะแยงๆหน่อยเนี่ยมันเวลาเนี่ยมันท่อมันรับไปเนี่ยตัว body มันจะไม่กดหูเรา
โอ้นี่สาระนี่สาระนี่สาระ
โอ้ สาระมีอยู่จริงนะฮะทำเป็นเล่นมา
แล้วที่ผมชอบคือตรงนี้ไงไอสีสะท้อนแสง คือเวลาสมมติว่าผมทำงานอยู่นอกสถานที่กลางคืนดึกๆดื่นๆ ขับรถมาปุ๊บรถส่องเห็นไฟแสงวับแป๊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 บ
แสบตาชนเลยทีนี้
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ใช่ คือแบบวิ่งตอนกลางคืนมันทำให้เห็นหรือว่าอยู่ในกระเป๋ามืดๆเนี่ยมันทำให้มองหาง่ายเวลาหยิบใช้
มันไม่ได้ออกแบบเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
มันไม่ได้ขนาดนั้นแล้วสายเนี่ยมันไม่ได้กลมไงมันเขาเรียกอะไร
ครับ
triangle วะ
triangle free
ขยำก็ไม่พัน
พัน
นี่ดูโอ้โหเอาออกง่ายครับก็เหมาะแหละสำหรับไลฟ์สไตล์ที่แบบชอบออกกำลังกาย
ไหน ผมลองบ้างสิ ไม่พันจริงเปล่า
จริง อันนั้นพี่เรียกผูกเชือกแล้วพี่ไม่เอา
พันไหม ผมไม่พัน
นะฮะก็เป็นหูฟังที่ตัวเล็กน้ำหนักเบา
พัน ครับ ตัวเล็กน้ำหนักเบา
มีไมค์ด้วยแล้วก็มีจุกให้หลากหลายสำหรับใครที่
ครับ
ฟังธรรมดาแบบยังไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้กลัวหลุดเนี่ยก็ใส่จุกแบบนี้จะสบายหูกว่า
ครับ ครับ
แต่ถ้าออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนว่าต้องใส่แบบนี้เพราะว่ากันการที่มันจะหลุดออกมา
เขาเรียกว่ามันจะมีเรื่อง ear hook ear hook
เดี๋ยวฮุกคือต่อยหมัดฮุกเข้าไปอย่างเงี้ย
ซึ่ง ไม่ใช่สิ ear นั้นมัน ear เย็บ
อ๋อ
มีเอลอัปเปอร์คัตได้ไหม
ก็ยังจะตบลงมาอีกนะมุกเนี่ยเรามาฟังเสียงกันดีกว่า
ครับ
ผมฟังบ้างนี่
เชิญเลย
มันก็จะมี LR บอกนะครับนี่ไม่ต้องตกใจไป ตามสไตล์หูฟังออกกำลังกายนะครับคือจังหวะมันจะต้องหนักแน่นหน่อยซึ่งตัวนี้ก็หนักแน่นสะใจเหมือนกัน
ครับ ถูก เน้นเบสเป็นหลักเลย
เบสมาแบบดึมๆเลยแล้วกลางแหลมก็สไตล์ JBL เขาอะคือฟังสนุกอะมันไม่ได้แบบบาดหูน่ารำคาญอะไรแต่ว่าก็คมๆหน่อย
คมหน่อย คมหน่อย
สดๆหน่อย
สดหน่อย
โจ๊ะโจ๊ะหูฟังแบบนี้เนี่ยมันฟังกับไฟล์เพลงได้หลากหลายหน่อยนะมันไม่ฟ้องมากครับ
สมัยนี้นะ เน้นความเป็นดิจิตอลแล้วเน้นความเป็นดิจิตอลแล้ว
ใช่ครับคือจะฟัง MP3 เนี่ยมันก็ฟังได้ไงคือมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ขี้ฟ้องอย่างเงี้ยสไตล์เสียงมันฟังง่ายไง
เพราะว่าเบสมันเยอะ
ใช่
คือปัจจุบันเนี่ยคนจะนิยมฟังเพลงเรียกว่าให้ความสำคัญกับไฟล์เพลงมากขึ้น
ใช่
ซอฟต์เพลงมากขึ้นคุณผู้ชมสังเกตได้นะตอนนี้คือหลายท่านจะเริ่มแบบ มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการฟังเพลงแล้วคือถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยผมนะแวมไพร์
อ่า แวมไพร์
โหอันนี้พูดแบบไม่อายตัวเอง
แวมไพร์แล้วก็อะไรนะไอประเทือง
แวมไพร์ประเทือง ต้องไปหาซื้อเครื่องเล่นวิดีโออ่ะ
ที่มันเล่น MP3 ได้
คือสมัยนั้นที่เล่น MP3 ได้
ต้องเปิดทีวีนะถึงจะฟังเพลงได้
ถูกโอ้ยจะมีความรู้สึกอุ้ยมันคุ้มจัง
สุดยอด
คือตอนนั้นก็ฟังไม่เป็นไง
เออ
ถูกไหมตอน
เดี๋ยวนี้ขนาดสตรีมมิ่งยังต้องเป็น lossless เป็นแบบ
เป็น hi-res
เป็น hi-res เลย
ไม่ก็ไม่ถึงกับ hi-res เรียกว่าเป็นคุณภาพเทียบเท่ากับ CD Audio
ต้องขนาดนั้นแหละขนาด stream นะ
โหนี่กี่ปีแล้วนะขนาด stream นะ
อืม
หลายปีนะยังเพิ่งทำได้แค่นี้นะ
ใช่อีกหน่อยผมว่ามี hi-res มีแน่นอนนะก็
หน่อยมี มันต้องมีแบบหลายปัจจัยนะเรื่องอินเทอร์เน็ต
ใช่ ถูกต้อง ก็สรุปเลยครับ
อ่ะ ครับ
พันนิดนิดใช่ไหมตัวนี้
พันนิดนิด
พันนิดนิด
ไม่พันนิดนิดนี่คือสายพันกันใช่ไหม
ไม่ใช่
ราคา
ราคาพันนิดนิดแล้วให้เสียงที่ คุ้มอ่ะเอาแค่ฟังก์ชันกันเหงื่อมันเนี่ยแล้วก็มีไมค์เนี่ยก็คุ้มแล้ว
ครับ ครับ
ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องเสียงเลยนะ
ครับ
แต่ว่าเนี่ยเสียงให้เสียงที่ฟังสนุกฟังง่ายคือฟังแล้วติดหูแหละไม่ขี้ฟ้องไม่อะไรเลย
ติดไปเลยนะไม่ไอ้นี่นะไม่ออกไม่อะไร
เอาที่พี่สบายใจครับ
มันใช้เก่าอะไรครับ
ไม่ใช่คือสไตล์เสียงคือฟังปุ๊บแล้วชอบง่ายคืออ๋อเบสมันก็มาแหลมมันก็มีอะไรแบบนี้ครับ
ฟังได้เหรอ อ๋อ คือเขาเรียกว่าทำมาเพื่อเอาใจคอเพลงมหาชน
Music Lover อะไรประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
ก็ไม่รู้ก็บอกฟังก็ติดหูก็ไม่รู้ว่ามัน
ผมขอโทษฮะก็สรุปเลยแค่นี้แหละฮะ
จะติดยังไงล่ะ
ลากันไปก่อนดีกว่า
ก่อนที่จะไปมากกว่านี้ใช่ไหม
เดี๋ยวมุกมันจะไปมากกว่านี้
ไปลองฟังกันดูนะฮะซึ่งตัวนี้จริงๆเขามีหลายสีด้วยนะ
ได้ครับ มีหลายสีครับ
ประมาณ58ล้านเฉดสีได้ก็เดี๋ยวไปลองกันตอนสินค้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้ง
ได้ เอาเลยครับ ก็ถ้ามีไม่ถึงก็มาด่าพี่แพะได้เลยครับผม
วันนี้ขอตัวไปก่อนดีกว่าก่อนที่จะเละเทะไปกว่านี้สวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสดีครัับ
บ
มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อในแกดเจ็ตมั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้มั่นใจ อยากให้คุณได้มั่นในแกดเจ็ตมั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อในแกดเจ็ตมั่นคง